มาคัททอนหรือนักสนุกเกอร์ได้มีการปรับความสามารถเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟจริงในวันพฤหัสบดีนี้ มีทั้งปรับให้ดีขึ้นและ nerf ให้แย่ลง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันในเซิร์ฟทดสอบว่ามันมีการปรับอะไรบ้าง สุดท้ายตัวละครนี้ยังคงน่าเล่นอยู่ไหม เล่นยากกว่าเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือนักสนุกเกอร์ในเซิร์ฟทดสอบฮะ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์จริงในวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากที่นักสนุกเกอร์มีการปล่อยความสามารถออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าดราม่าหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่การล้อมเครื่อง จากนั้นความคืบหน้าหรือความสำเร็จของเครื่อง Cypher เครื่องนั้นจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานมีการปรับความสามารถตรงนี้นิดนึงนะ จากลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับล่าสุดเครื่อง Cypher ของเราเมื่อกี้มีความสำเร็จอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการสแกนแล้วจะลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความสำเร็จนั้นจะเหลือเพียงแค่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าการล้อมที่เครื่อง Cypher นั้นมันจะมีการสแกนทุกๆ สามสิบแปด วินาที ถ้าเกิดสแกนอีกหนึ่งรอบมันจะลดลงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เครื่อง Cypher ของเราที่เหลือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่นี้ลดลงมาเหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะ ถ้าจะถามว่าเป็นการ buff หรือ nerf ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าเป็นการ nerf นักสนุกเกอร์ แต่ความสามารถนี้ผมว่ามันก็ยังโหดอยู่ครับเป็นการบีบให้ survivor ต้องมากดเครื่อง Cypher ที่ถูกล้อมนะฮะความสามารถที่สองจะมีการปรับเรื่อง skill ลูกหลักครับ เมื่อมีการยิงลูกสนุกเกอร์ผ่านเก้าอี้จรวดที่มีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่ จะมีการใช้พลังงานหรือใช้ชาร์จมากขึ้น ตอนนี้ยังไม่มีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าชาร์จเนี่ยมันค่อยๆลดช้าๆเรื่อยๆนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่ที่เก้าอี้จรวดเพื่อนๆจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยว่าชาร์จมันจะหายไปไวมาก จะไปได้แค่รอบเดียวกลับมานี่คือหายไปแล้วนั่นเอง แล้วจากนั้นทีมงานจะมีการปรับเรื่องระยะการตรวจจับเก้าอี้จรวดตัวนั้นว่ามีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่หรือเปล่า คือระยะการตรวจจับเก้าอี้จรวดมันจะกว้างมากขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้เนี่ยผมวางเส้นสัมผัสให้มันค่อนข้างไกลจากเก้าอี้จรวดครับ เมื่อเราแทงทางด้านของลูกบิลเลียดหรือว่าลูกสนุกเกอร์ไป เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าชาร์จมันยังคงลดเร็วอยู่ ถึงแม้ว่าเส้นการเชื่อมต่อนั้นจะไม่ได้ผ่านเก้าอี้จรวดโดยตรง ถ้าเกิดจะให้พูดอันนี้ก็จะเป็นการ nerf นักสนุกเกอร์อีกหนึ่งอย่างครับ ถึงแม้ว่าเขาจะวางเส้นเชื่อมไกลจากเก้าอี้จรวดแต่สุดท้ายชาร์จก็ยังคงลดเร็วเหมือนเดิมนั่นเองฮะ ดังนั้นใครที่คิดว่าจะเฝ้าเก้าอี้และดูด survivor ที่มาช่วยแล้วก็อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดแหละครับ ไปดูกันต่อครับ จะมีการลดแอนิเมชันหลังจากปล่อยลูกบิลเลียดหรือว่าลูกสนุกเกอร์ไปยังเป้าหมายแล้ว ศู ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที บอกเลยว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีแทบจะไม่เห็นความต่างของการลดแอนิเมชันของมาคัสเลยครับ ยังยังยังไม่หมดครับ เขาบอกว่าจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ของลูกสนุกเกอร์ หรือว่าลูกบิลเลียดที่อยู่บนเส้นเชื่อมลง ถ้าเกิดเรามองดีๆ ก็รู้สึกว่ามันช้าลงกว่าเดิมจริงๆแล้วฮะ เราไปดูกันต่อครับ ในกรณีที่เรายิงลูกสนุกเกอร์หรือลูกบิลเลียดไปโดนผู้รอดชีวิต และมีการจับผู้รอดชีวิตอยู่ที่ลูกบิลเลียด จากเดิมเนี่ยจะมีการตรึงเวลาอยู่ที่ สามจุดห้า วินาที แต่ตอนนี้มีการปรับใหม่เหลือเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้น เท่ากับว่าเมื่อมาคัสดูดทางด้านของผู้รอดชีวิตเข้าสู่ลูกบิลเลียดแล้ว ต้องรีบหาปลายทางในการวางผู้รอดชีวิต เพราะว่าเวลาในการตรึงมันหายไป ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเอง นอกจากระยะเวลาในการตรึงลดลง ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วแอนิเมชันของ survivor เมื่อลงสู่พื้นจะลดลงด้วย ศูนย์จุดสาม วินาที มันก็จะทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นเริ่มขยับตัวได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนนี้ทีมงานได้มีการเพิ่มปุ่มยกเลิกการใช้ลูกบิลเลียดหรือว่าลูกสนุกเกอร์เพิ่มเข้ามาครับ หลังจากที่เราใช้ skill ลูกหลักหรือว่าการยิงลูกสนุกเกอร์ออกไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ลูกสนุกเกอร์มันวิ่งต่อ เราสามารถกดที่ skill เดิมได้เลย มันจะเป็นการ cancel หรือว่ายกเลิก skill ลูกหลักนั่นเองฮะตอนนี้ทีมงานได้มีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้ามาครับ เมื่อทางด้านของนักสนุกเกอร์ หรือว่ามาคัสทอนดูทางด้านของผู้รอดชีวิตอยู่บนลูกบิลเลียดแล้ว เขาสามารถเลือกจุดปลายทางได้ ถ้าเกิดจุดปลายทางเป็นแสงสีฟ้า ถือว่าตำแหน่งถูกต้อง เมื่อระยะเวลาหมด ทางด้านของผู้รอดชีวิตจะออกมาเอง โดยที่เราไม่ต้องจิ้มไปที่หน้าจอ หรือว่ากด confirm แต่ถ้าเกิดมีการดูดผู้รอดชีวิตเข้าสู่ลูกบิลเลียดแล้ว เลือกตำแหน่งปลายทางไม่ถูกต้อง หรือว่าเป็นแสงสีแดง เมื่อระยะเวลาหมดทางด้านของผู้รอดชีวิตจะไปปรากฏตัวที่ลูกบิลเลียดอยู่นั่นเองครับ ต่อมามีการปรับ nerf ความสามารถเกี่ยวกับ passive ความเฉื่อยชาครับ เมื่อทางด้านของตัวมัคคทรอนอยู่บนเส้นเชื่อมกลิ้งหลุนๆอยู่ หากเขาออกมาสู่พื้นที่ด้านนอก ปกติแล้วเขาจะได้รับ buff เคลื่อนที่เร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้จะถูก nerf ลงมาเหลือเป็นแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับ skill แม็กเวลเดมอนนั้นมีการ buff ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ปกติเนี่ยชาร์จของเขา หนึ่ง ชาร์จ จะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วินาที ตอนนี้ทีมงานลดลงไป สี่ วิครับทำให้การเก็บชาร์จแม็กเวลเดมอนนั้น หนึ่ง ชาร์จใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น ส่งผลให้นักสนุกเกอร์นั้นสามารถพุ่งเข้าเส้นเชื่อมได้แบบรัวๆนั่นเองครับในกรณีที่ทางด้านของมาคัททอนยังไม่มีการปลดล็อก skill ใดๆเลยครับ การ backspin หรือออกจากเส้นทางเชื่อมนั้นแอนิเมชันในการออกจากเส้นทางเชื่อมจะลดลง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ก็ต้องถือว่าเป็นการ buff นักสนุกเกอร์ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมถึงแม้ว่าจะ ศูนย์จุดหนึ่ง วิก็ตามฮะ ต่อมาทางด้านของทีมงานมีการแจ้งมาว่าจะเพิ่มระยะเวลาการกระทำหรือการอุ้มผู้รอดชีวิตขึ้นผูกลูกโป่งของมาคัททอนฮะ นอกจากนั้นก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ไอคอนกับลูกบิลเลียดเวลาจับผู้รอดชีวิตเอฟเฟกต์ทางด้านของเครื่อง cipher ที่ถูกล้อมเครื่องเอาไว้อะไรพวกนี้ถือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถที่ถูก buff หรือว่า nerf ครับดังนั้นผมจะไม่ได้ทำมาให้ดูนะจะได้ไม่งงกันนั่นเอง สุดท้ายสุดท้ายจริงๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปวิดีโอครับ skin ทองของมาคัททอนตัวละครใหม่ล่าสุดในเกม Identity Five รวมถึงอีกสอง skin ม่วงที่จะถูกเพิ่มเข้ามาด้วยในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าเมื่อกาชาลูกนี้เข้ามาจะสุ่มดีหรือเปล่าล่ะครับ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to see the bit, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.